สวัสดีครับผมก็อยู่กับอาร์มมาเชิญมาสมบัตินะครับผม วันนี้มาใส่แรงตอนประมาณตีสอง ไปดูกันว่าจะมันแค่ไหนครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
I hear the voice.
เวทได้เวทเลยนะเพื่อน เวทได้เวทเลยนะครับ
Dramatic assassination.
ใจเย็นใจเย็น
Swarm. Take me to my prey.
มาหลอดซาลิขึ้นบนมาหลอด วิมันเบียดบาฟ้าผม
Let's make this quick.
เข้าดิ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  เข้าแล้ว
Blood. An ally has been defeated.
เมดมันเสือกมาไงเมื่อกี้จะรอดอ่ะ
อืม
Something delicious this way comes.
เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นใจเย็น
กดผิดเมื่อกี้จะเอาไฮยาติมาหาเอ้ยเจออันนี้ด้วย
Dramatic assassination.
Club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance.
อืมผิด ที่
Now take my hand, stop, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And I realize, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now,
หาเอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ออกได้ปะ
Put that body on me.
แมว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 
ออกออกออกโอเคโอเค
I'm in love with the shape of you. Push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too.
เฮ้ยมันโดนเวทอะ
ไปไป
Ally has been defeated.
ที่ผ่านแล้ว
You were in
จับได้ปะจับได้ปะเลเวลสี่ไปยังยังไม่มา
เหี้ยเอลสูแม่งเอาเรื่องว่ะ
โดนเวทว่ะ
เอลสูแม่นนะ
อืม ใจเย็นนะใจเย็นนะ โดนเวทยับเลย
Going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate.
An ally has been defeated.
Shower and how your family's doing okay.
ซานิซานิเอาซานิก่อนเอาซานิก่อนซานิก่อนสวยสวยสวย
สวยสวย สวย
Defeated.
เฮ้ยเอลสูแม่นจริงว่ะ
แม่นจริงแม่นจริง มันแบบหันโป้งเลยอะ
อืม
เดี๋ยวต้อง
เขากล้าเล่นเนี่ยเขากล้าเล่น
เพราะว่ามันมันแบบเวทไปสองตัวแล้วมันน่าจะรวยอะ มีอะไรในปากเอามาลอดเช็คดิ
An enemy has been defeated.
นั่นนะ ไอ้ยมังกรแม่งชอบเดินออกไอ้เวท
You have
แตกแตกแตก
enemy.
ซานิลงล่างซานิกำลังลงล่าง ปล่อยผมเลยปล่อยผมเลยเดี๋ยวผมเคลียร์เอง
แม่งโดนอีกอะ เออช่วยด้วยช่วยด้วย
ซานิได้ดักพุ่มอยู่ตรงไหนตรงนึงเนี่ย พอซานิขึ้นบนขึ้นบนแล้วแต่ยังไม่มันยังไม่มา
ถ้าขึ้นบนแล้วเราก็ควรเข้าป้อมมานานนะ แม่งแม่นจริงไอ้เหี้ยไอ้เว
มันอยู่ในพุ่มมันอยู่ในพุ่มมันอยู่ในพุ่มตรงมังกรเห็นแล้วเห็นแล้ว ออกมาแล้วออกมาออกมาตรงกลางแล้ว
หมดแล้ว
อุ๊ยออกไม่ได้ด้วย
You have defeated an enemy.
สวยสวยสวยขอบคุณมากขอบคุณมาก เกือบตายแล้วผมเมื่อกี้
Your tower has been destroyed.
ข้างล่างแตกอ่ะเรียบร้อยเลย
ไม่สลับผมไหว กลางมากลาง
แตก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 
กลางกลาง ไม่มีใครเอากลาง
เฮ้ยข้างบนเยอะข้างบนเยอะขึ้นไม่หมดเลย
ออฟออฟออฟแยกด้านล่างเลยออฟออฟไปล่างเลย ฟาร์มฟาร์มเสร็จแล้วขึ้นบนนะ
โอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
An ally has been defeated.
ป่าอยู่ล่างนะป่าเขาอยู่ล่าง
เมื่อกี้นึกว่าขึ้นมาบน
ไหนอยู่ล่างหมด เนี่ย เดี๋ยวนี้นะ
แตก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 
กลางให้กันทำนะ
เฮ้ยเกือบแตกแล้ว
ผมไปกลางนะผมไปกลางผมไปกลาง
เจ็บเลยนะ
ป่าขึ้นบนนะป่าขึ้นบนซานิขึ้นบนครับ
Enemy has been defeated.
ตาย อย่างน้อยก็ได้ป้อมวะข้างหลังข้างหลัง
ซานิเข้าหลังนะซานิเข้าหลัง
เมดเมดเมดดักนี่
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย
An ally has been defeated.
ทีเดียวเพื่อนเออ
ไม่เข้านะไม่เข้าไม่เข้าผมไม่เข้า
An enemy has been defeated.
ชื่อเฮ้ยช่วยช่วยหน่อยดิ
ได้ได้กลางได้ได้กลางได้ได้กลาง
เออนั่นดิ
เอานะได้กลางได้กลางได้กลาง
ถอยเลยถอยได้แล้วถอย
โอเคโอเคถอยเลยถอยเลย
บนทีบนที เมดเมดกันเอ้ยทันปะวะไม่ทันเนาะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยข้างล่างได้เลยเหรอเอ้ยสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซานิเปิดซานิเปิดมังกรอยู่
โอเคมันไม่กล้าหรอก
เอาเมดตัวเนี้ยเมดตัวเนี้ยมันอยู่คนเดียวเนี่ย
นี่มันอยู่สามนะข้างบนเนี่ยตตอนนี้อยู่เนี่ยอ่าเนี่ย ไปยังไม่รู้นะ
ไม่แตกไม่แตกไม่แตกถอยเลยถอยเลย เมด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 เดินเดินแบบเดินในเช็คเช็คในอ่าเขตขอบเขตเราอะ อย่าเดินพุ่ง <laughs> อย่าเดินพลาดนะอย่าเดินพลาดนะ
โอ้ยเชี่ย
ซานิออกมาแล้วซานิออกมาแล้วผมกำลังไปผมกำลังไป
เฮ้ย
แตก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  ผมแตกว่ะ ได้ซานิอยู่ได้ซานิอยู่ดันกลางไปเลยครับ หลังเข้านะหลังเข้า
Your team has destroyed a tower.
ไปยิงกับเขาดีกว่าวะ
สวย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 
An enemy has been defeated.
จะกลับอยู่แล้ว เฮ้ยมาหลอดโหดจัด
An ally has been defeated.
มาหลอดมาบัฟบัฟมาใหม่ไง
มาหลอดกับ
Let's make this quick.
<laughs>
Crash!
ผมว่ามันมาบนอะ
ซานิอยู่บัฟแดงครับ ซานิอยู่บัฟแดง
Take me to my prey.
ข้างล่างข้างล่าง เปี้ยง
เอลสูหายเอลสูหาย
นู่นนู่นนู่นอยู่ในพุ่มนู่นอะ พุ่มอยู่ฝั่งนู้น
I hear the voice.
นั่นน่ะเอลสูอะมันยิงอยู่
ได้ได้ได้ดันดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลย
An ally has been defeated.
ข้างล่างแตกว่ะ ใครไปกันล่างปะ
เดี๋ยวผมไปเอากลางนะ
Enemy has been defeated.
ผมไปเอากลางผมไปเอากลาง
ไกลกว่าผมสองอ่ะ
Something delicious this way comes.
ผมลงไปผมลง ไป
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ไปเลยถอยถอยถอย
An
มาหลอดมาหลอด
นี่จะ
ally has been defeated.
ระวังระวัง
โทษทีเลยโอผมเลือดผมไม่มีเมื่อกี้
โอเคไม่เป็นไร นั่นน่ะไอ้เหี้ยนี่มัน
Let's make this quick.
เราเราต้องรวมเราต้องรวม ดูท่าแล้ว
อืม เดี๋ยวผมเคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อน
เหี้ยตายไปสี่เลย ยิงได้แต่คิวไม่ได้เลย โอ้ห้าสี่
ตอนนี้อยู่ไหนอะ
Dramatic assassination.
เฮ้ยมันเหรอ
ตอนนี้มาตอนนี้มา
You have defeated an enemy.
แตกแตกคันนี้ แตกคันนี้แตก
ดันเลยทีเนี้ย ได้เปรียบละ
โถมโถมโถมไปหาไอเอลสูเลยนะโถมไปหาเอลสูเลย โอ้โห เอลสูไม่แตกอ่ะเพื่อน
Ally has been defeated.
ไอริสขึ้นบนไอริสขึ้นบน
An ally has been defeated.
ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง
รีตามอ่ะรีตาม
Shut down.
แต่ว่าอันติมันน่าจะทันอยู่อ่ะ อลิแม่งแข็งจัด
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
อลิมันแข็งมากนะมันมันยังไงก็ไม่รู้
อือฮึ ผมเข้าหลังเอลสูผมเข้าหลังเอลสู
มาหลอด
เอลสูเสียฟิกเอลสูเสียฟิก
มันนี่ มันดูดเลือดคนเว้ย
เปิดดาวยังเพื่อน
บนบนบน มาหลอดขึ้นบนดีเพื่อนมาหลอดบนแตกแน่
Your tower has been destroyed.
Enemy ultimate.
โอ้โห เวอร์จัดแบบไอ้เนี่ย
Go forth.
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยผมผมว่าเราต้องเล็งไปที่ตัวอื่นอ่ะคือไม่ต้องไปสนใจมันอ่ะไม่งั้นเราไม่ไหว
อ่า
เราตัวอื่นมาด้วย เฮ้ย
You have defeated an enemy.
เอารอถอยดีกว่า
ผมได้เมดได้เมดผมได้เมด
เดี๋ยวจะเฮ้ยจะไหว ไหวป่ะ
มันมันแข็งจัง
Something
รวม
อาลีอ่ะ
delicious this way comes.
เดี๋ยวเรารีเลือดรีเลือดแล้วแบบรวมรวมรวมเปิดดาร์กเลย
เฮ้ยมันมันอันนี้มันออกตัดเลือดมันออกตัดเลือดด้วย
Take me to my prey. Swarm. Go forth.
ไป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 กำลังไปกำลังไปเพื่อนกำลังไปจับจับจับเลยจับเลยจับเลย
น่าจะดาร์ก
แตกแตกเอลสิ
Shut down.
แตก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 
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างถอยเถอะถอย ไหวแล้วเพื่อนหลายตัวนะ
เปิดมังกรเปิดมังกร
เฮ้ยมังกรตั้งยี่สิบเก้าวิน่าเอาดาร์ก
ไปเลยเพื่อนไปเลยเปิดเลยเปิดรอเลยเพื่อน damage ผมได้อยู่น่าจะตีแป๊บเดียวแตกละ โอเค โอ้โหเอลสู
แม่นจัดอ่ะ
เอลสูนี่มันตั้งมันตั้งใจยิงหรือแบบมันยิงมั่วแล้วมันโดน
มันเคยมีสูตรที่ว่าหันปุ๊บยิงหันปุ๊บยิงอ่ะ
อ่ะเฮ้ย
Shut down.
ชิบหายแล้วโอ้โห
An enemy has
ต้องมีเพื่อน
An ally has been defeated.
เนี่ยง
โอ้ยที่มันจะเข้าไงมันจะแต่ง
อืม
รอรอ
รอรอรอเพื่อนรอเพื่อน
ดูมันดิดูมันดิ จัดซูมยิงซูม ยิง
Let's make this.
ตอนนี้อยู่ในพุ่มอ่ะ ไม่แตกอือหืออีกนิดเดียว
มังกร น่ะตอนนี้เอามังกรตอนนี้เปิดมังกร
เม็ด อือหื ม
มาหลอดใจเย็น
เฮ้ยผมแตกกับเพื่อน
ถอยเลย มันน่าจะเอา dark อะหรืออยู่ในป่าเนี่ย ในพุ่มมาเช็คดีๆนะนะ นี่นี่นี่อยู่นี่
เฮ้ยผมผมอยู่บนนะผมอยู่บน
An enemy has been defeated.
ใจเย็นนะใจเย็นนะผมอยู่บน ได้ซานิใช่ป่ะโอเค
ระวังเด้อหลายตัว
ผมมีเคียวอยู่ผมมีเคียวอยู่
damage แรงจัดอะ
มาเพื่อนได้เวลารวมแล้ว
ออกก่อเกิดหรือออกอะไรดีวะเนี่ยออกไฟเดนพูดแม่ง
ก่อเกิดมาเลยครับก่อเกิดมาเลย
เหรอ
เพราะเราเราเราถ้าเกิดเราบวกแพ้มันจะได้แบบนี้หน่อย
Let's make this quick.
โอ้โหเอลสุ โคตรเจ็บเลย
To be fighting by your side.
คุมคุมไว้คุมไว้ให้มันตีป้อมแตก ให้มังกรมันตีป้อมแตกคุมไว้
Your team has destroyed a tower.
ไอ้อะ ที่ไปตอนนี้
เฮ้ย ตอนนี้เข้าหลังอือหือ
You have been defeated.
เฮ้ย
An
เฮ้ย
เฮ้ย ตีตีป้อมเลยเพื่อนตีป้อมตีป้อมเพื่อนตีป้อม
enemy has been defeated.
โอ้โหไม่ทันด้วย
วิ่งไปตีป้อมเลยเพื่อน
Double kill.
ตีป้อมคนเดียวเพื่อนตีป้อมคนเดียว
Enemy double kill.
ตีป้อมตีป้อม แตกสวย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 
An enemy has been defeated. Victory!
เย้
เกือบแพ้ไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ตัวล้วงมัน
โอ้โห ดีนะที่แบบป้อมแตกแล้วคลิปเข้าพอดี